ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย มิลินก็ขออวยพรย้อนหลังนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้งานและเรียนปังๆกัน ความมืดในห้องใต้ดินกดดันมิลินและดาว จนมิอาจหายใจได้ เมื่อภาพวาดบนผนัง เริ่มขยับและมีแสงรางๆลอยออกมา เหมือนสิ่งที่ไม่เคยมีชีวิตกลับฟื้นคืนมา การหายใจทั้งคู่เริ่มเร็วขึ้น ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วตัว มิลินนั่นมัน ดาวพูดด้วยเสียงสั่นๆ ขณะที่มือของเธอยกขึ้นปิดปาก มิลินหันไปมองในที่มืดที่มีแสงสว่างจากภาพวาด ค่อยๆส่องสว่างมากขึ้น ร่างของต๋องยังคงนั่งนิ่งอยู่กลางห้อง ดวงตาที่สดใสตอนนี้เปลี่ยนไป เหมือนร่างของเขาถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นควบคุม มันจะยังไงต่อ มิลินถามเสียงต่ำๆ แต่คำถามนั้นไม่ได้มีคำตอบ ภาพวาดที่มีสัญลักษณ์เริ่มขยับ ภาพของร่างที่ดูคล้ายกับต๋อง กวาดตามองอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ร่างของเขาจะกระตุกและเริ่มขยับในทิศทางที่ผิดปกติ เสียงแหบๆของต๋องดังขึ้นมาจากปากที่ไม่ขยับ พวกเธอมาเสียเวลา และทุกอย่างกำลังจะเริ่มแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะมาจากทุกทิศทางของห้อง มิลินมองไปที่ประตูที่เปิดอยู่ข้างหลัง และรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดเธอเข้าไป เราต้องไปหาคำตอบที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ มิลินบอกเสียงหนักแน่น แต่ในใจเธอรู้สึกกลัวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเธอหันไปเห็นประตูห้องใต้ดินที่ดูเหมือนจะมีแสงรางๆลอดออกมา ข้างในนั้นมีบางสิ่งที่ดึงดูดพวกเธอให้เข้าไป เราไม่ควรไปในนั้นนะมิลิน ดาวพูดด้วยเสียงต่ำราวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่มิลินไม่ฟัง เธอหันไปมองต๋องอีกครั้ง และรอยยิ้มที่ผิดปกติของเขาก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า มันเป็นของพวกเธอแล้ว เสียงแหบแห้งของต๋องพูดก่อนที่ร่างของเขาจะหายไปในความมืด มิลินและดาวมองหน้ากันอย่างตกใจ ก่อนจะเดินไปที่ประตูและผลักมันออก แสงจากด้านในส่องกระทบหน้าพวกเธอ ทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้องที่ลึกลงไป พวกเธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันเหมือนกับว่าโลกนี้เริ่มหมุนไปในทิศทางที่ไม่สามารถควบคุมได้ ตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลาย ทางมืดมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเธอจะเจออะไรในห้องนั้น อะไรคือสิ่งที่กำลังตื่นเต้นขึ้นในโรงเรียนนี้ ความลับที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน มันจะเป็นยังไงต่อ รอยยิ้มของต๋อง มันไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดาแล้ว และภาพวาดที่ขยับได้ ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นมากๆ รอติดตามตอนถัดไป ความลับที่ค่อยถูกเปิดเผยขึ้นอย่างช้าๆ ความจริงของห้องใต้ดินนี้จะเป็นอย่างไร ติดตาม EP หน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ